สวัสดีค่ะ ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot Speak นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพยากรณ์ดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศีสิงห์ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 23 กรกฎาคมถึง 22 สิงหาคมนะคะ ไตรมาสที่ 4 ของปี 2566 ชาวราศีสิงห์ อิทธิพลโดยรวมนะคะ ในเรื่องของความรักเนี่ยจะเป็นช่วงของการที่ว่า คุณ ช่วงเวลานี้ตอนนี้นะ คุณจะเป็นช่วงของการที่คุณไปโฟกัสในเรื่องของการสร้างงานสร้างอาชีพมากกว่าเนาะ การงานของคุณจะเยอะมากนะคะ แล้วคุณต้องการที่จะโฟกัสในเรื่องของ รายได้ เรื่องของเงิน เรื่องของธุรกิจของคุณนะคะ มันเลยทำให้คุณแบบ ไม่ได้สนใจในเรื่องของความรักมากนัก หลายคนนะคะ หลายคนนี้ขอพักในเรื่องความรักยาวๆเลย เพราะว่า มันเหนื่อยมามากแล้วนะคะ ในอดีตเนาะแล้วก็หลายๆคนก็ยังจมเจ้าอยู่กับความรัก ที่มันเป็นไปไม่ได้ ยังนึกถึงใครบางคนอยู่นะคะ ยังมันก็เลยทำให้ความรักของคุณในช่วงเวลานี้มันจะเป็นแบบ เหนื่อย แล้วก็ขอเหนื่อยในเรื่องของการทำงาน การหาเงิน แล้วก็ยังไม่อยากที่จะแบบมีภาระเพิ่ม แต่ถึงกระนั้นก็เถอะ ถึงคุณจะพยายามที่จะแบบอยู่นิ่งอยู่เฉยไม่ได้สนใจในความรักยังไงยังไงซะก็จะมีคนเข้ามาขอทำความรู้จักกับคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบคนธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมนะคะ แล้วค่อนข้างเป็นดวงที่มีเสน่ห์ คุณพยายามที่จะแบบอยู่นิ่งๆไม่สนใจใครเลย ยังไงมันก็มีนะคะ โดยเฉพาะใน2เดือนสุดท้ายของปีนะคะ ก็จะเป็นการที่แบบว่ามีคนใหม่ๆเข้ามาขอทำความรู้จัก เดี๋ยวปูจะเริ่มต้นกันที่คนโสดนะคะ คนโสดเกิดอะไรขึ้น คนโสดใน3เดือนนี้นะคะ ได้ไพ่ Ace of Cups The Magician Nine of Cups Four of Pentacles Page of Pentacles <laughs> เนาะ เราก็อยากจะโสดซะด้วยสิ แต่มันก็จะไม่ให้เราโสดหรอกนะ สำหรับคนโสดนะคะ มันจะเป็นช่วงของการที่อย่างที่ปูบอกเนาะว่ามันจะเป็นแบบ ไม่ได้อยากโสดอะเอ้ย ไม่ได้อยากมีความรัก ไม่ได้อยากมีแฟนขอแบบอยู่นิ่งๆคนเดียวไปก่อนได้ไหม ในเมื่อตอนนี้เราก็มีงานมีภาระที่เราจะต้องรับผิดชอบ เหมือนเราแบบเพิ่งเริ่มทำธุรกิจไหม หรือว่ามันเป็นช่วงปลายปีที่เราจะต้องแบบปิดงบอะไรประมาณนี้ค่ะ งานก็จะเยอะมาก แล้วเราก็อาจจะไปโฟกัสในเรื่องของการลงทุน การเงินที่เรื่องของกำไรที่เราได้ลงทุนไปก่อนหน้านี้ มันก็เหมือนกับว่าในช่วงเวลานี้คุณกำลังแบบ สนุก กับงานแล้วก็กำลังแบบ เขาเรียกว่าไอ้ผลที่มันลงทุนไปมันเริ่มได้เกิดผลเนาะ มันก็เลยทำให้แบบ นั่นแหละการลงทุนที่คุณแบบลงทุนไปมันเริ่มมีผลได้รับนู่นรับนี่มาคุณก็เลยรู้สึกกับการที่แบบสนุกกับการทำงานนะคะคุณก็เลยยังปิดใจไม่ได้พร้อมที่จะมีความรักต่อให้มีใครเข้ามาคุณรู้ตัวว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์นะปูบอกได้เลยนะคุณรู้ตัวว่าคุณมีเสน่ห์ใครๆก็อยากเข้ามารู้จักกับคุณ แต่ว่าคุณก็ยังเหมือนเป็นแบบ introvert ก็ยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่เพราะว่ามันยังมีความเจ็บช้ำอยู่ในอดีตค่อนข้างเยอะนะคะใครเข้ามาคุณก็ขอให้แบบเป็นเพื่อนไปก่อนขอดูไปก่อนคุณเน้นความจริงใจเป็นหลักแล้วคุณก็ไม่รีบในความสัมพันธ์ ขนาดคุณคิดอย่างนี้นะมันก็จะมีใครสักคนหนึ่งแหละ ที่เข้ามาแล้วทำให้คุณแบบ แพ้ทาง <laughs> นะปูใช้คำว่าแพ้ทางอาจจะมีหลายคนนะคะเท่าที่ปูเห็นตอนนี้อย่างต่ำจะมีอยู่ 2-3 คนที่มีแบบคนละสไตล์เลยแล้วแต่ว่าคุณจะเลือกแต่ว่า ถ้าบางคนมีคนเข้ามา1คนใน1คนนั้นนะเขาก็จะมี3สไตล์ ในคนเดียวนะคะเขาจะมีความเป็นธาตุดินน้องความหนักแน่นความสุขุมความเปย์เป็นคนแบบ King of Cups นะคะก็จะเป็นแบบผู้ชายใจดีอบอุ่นเราคุยด้วยได้เราก็รู้สึกแบบถูกคอได้รับอิทธิพลความโรแมนติกมาจากเขาเขาอาจจะส่งเพลงให้เราส่งโพเอมให้เราเขียนกวีให้เราส่งหนังสือเขาคุยอะไรกันก็นุ่งก็นิ่งมันก็มีความชื่นใจแล้วยังได้ภายใน ได้ไพ่อัศวินนะคะอัศวินถือดาบเข้ามาเนี่ย มันเป็นไพ่ของการที่แบบบอกว่าคนนี้นะเขาจะเข้ามาอย่าง รวดเร็วเด็ดเดี่ยวจริงจังนะคะก็จะไม่ปล่อยให้คุณแบบอยู่คนเดียวเหงาปลายปีแน่นอนยังไงมันก็ต้องแบบเข้ามาเพราะว่ามันจะมีไพ่ของแบบ Ace of Cups เข้ามาด้วยนะคะเป็นไพ่ของการที่แบบเริ่มต้นความรักใหม่ๆความสดชื่นความกระชุ่มกระชวยนะคะมีรักใหม่เข้ามาแล้วคุณยังได้ The Magician ด้วยนะคะยังต้องมีการสื่อสารมีการพูดคุยกันมีการแบบเฟลิร์ตกันนะคะมีการจีบกันเนาะ มันจะเป็นภาวะของการที่แบบ ไม่โสดแล้วแหละ อยากโสดยังไงก็ไม่โสดเสน่ห์มันเหลือเฟือขนาดนี้นะ อยากอยู่นิ่งๆอยู่คนเดียวอยากพักก่อนเหนื่อยแล้วเรื่องงานเรื่องเงินความรักไม่อยากโฟกัสแต่ว่ามันก็ ไม่ได้ ยังไงก็ต้องมีคนเข้ามาทำความรู้จักอยู่ดีนะคะ ไพ่ Oracle มาบอกว่า it is safe for you to love นะคะ Codependency Finances and Career นะคะและหลายคนโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินจริงๆนะคะยังไม่อยากที่จะมีความสัมพันธ์ในตอนนี้ เพราะว่ารู้สึกว่าเรามีภาระมีอะไรที่เราจะต้องรับผิดชอบเยอะ3 เดือนสุดท้ายของปีเราก็เลยแบบขอไปโฟกัสในเรื่องงานยิ่งก่อนนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย มัน อย่างที่ปูบอกว่าหลายคนอ่ะมันมีอะไรที่มัน ติดค้างตกค้างอยู่ในความรู้สึกนะคะ อาจจะเป็นพลังงานลบอาจจะเป็นคนเก่าๆเรื่องราวเก่าๆเนี่ย มันก็เลยยังทำให้คุณไม่ได้กล้าเปิดใจนะคะ แล้วคุณได้ไพ่แบบ It is safe for you to love เข้ามาเนาะ มันก็เป็นไพ่ของการที่บอกว่า เฮ้ย ความรักมันดีนะ ขอให้คุณเปิดใจ ขอให้คุณแบบลบพลังงาน ที่มันไม่ดีพลังงานเก่าๆออก แล้วก็เปิดใจรับคนใหม่เข้ามา เพราะว่าจริงๆแล้วความรักมันไม่ได้ผิดเนาะ บังเอิญเราอาจจะเจอคนไม่ดีเฉยๆ เราก็อย่าเพิ่งไปปิดใจ อย่าเพิ่งไปปิดกั้นนะคะ ไม่งั้นเราก็จะแบบสูญเสียโอกาสที่จะได้รู้จักกับคนใหม่ๆ คนดีๆ ซึ่งคนดีๆที่เข้ามาเนี่ย ในช่วง3เดือนนี้เนี่ย เขาก็จะเข้ามาแบบ เต็มที่กับเราเลยแหละ คุณจะเจอทั้งสายเปย์ทั้งเจอทั้งแบบว่าความโรแมนติก เจอทั้งสุภาพบุรุษนะคะ เจอแล้วก็เจอทั้งคนที่แบบ ตรงไปตรงมาจนให้เรารู้สึกแบบแพ้ทางนะคะ เพราะฉะนั้นสรุปสั้นๆสำหรับคนโสดชาวราศีสิงห์เนี่ยก็บอกได้เลยว่าใน3เดือนเนี่ยก็จะไม่โสดแล้วนะ เตรียมตัวเตรียมใจได้เลยนะคะ <laughs> ดีนะสำหรับปูปูว่ามันก็ดีแหละ เนาะมันก็จะได้ผ่านปีใหม่ไปแบบไม่เหงา มีใครสักคนแบบเขาดาวด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ สำหรับคนมีคู่ อิทธิพลของไพ่มาบอกว่าเนี่ยงานเยอะงานหนัก โอ้ได้ Ten of Wands เข้ามาถึง2ใบนะคะ ได้ High ได้ The Empress ได้ Queen of Wands Emperor อีก ก็เป็นครอบครัวกันดีนะ สำหรับคนมีคู่นะคะ มีปัญหาอะไรไหมปูมองว่าอย่างนี้มันจะน่าจะมีเรื่องเครียดอะไรบางอย่าง แต่ว่าไม่ได้เครียดเกี่ยวกับคู่คุณหรอก น่าจะเครียดเกี่ยวกับปัญหา อาจจะเป็นเรื่องของการงานการเงินอย่างนี้ก็ได้นะคะ มันเลยทำให้คุณแบบไม่ได้ไปโฟกัสเรื่องกับคู่ของคุณมากสักเท่าไหร่นะคะ ทีนี้พอถึงช่วงปลายปีเนี่ย คุณเป็น working woman อะปูต้องเท้าความก่อน คุณเป็น working woman คุณเป็นหัวหน้าครอบครัว คุณอาจจะเป็นเสาหลักของบ้าน หรือว่าคุณอาจจะเป็นแบบเจ้าของกิจการ คุณมีธุรกิจของตัวเองอย่างนี้ก็ได้ มันเลยทำให้แบบช่วง 3 เดือนสุดท้ายของปีเนี่ยมันเป็นอะไรที่งานเยอะงานยุ่งมากๆนะคะ มันเลยทำให้คุณแบบไม่ได้ไปสนใจ คู่ของคุณสักเท่าไหร่ มันก็เลยทำให้แบบขาดความโรแมนติกเนาะขาดความใส่ใจกัน ทีนี้โชคดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าคู่ของคุณนะคะเขาเป็นคนน่ารักนะคะ ขอแค่คุณเอ่ยปากเขาก็พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือเขาพร้อมที่จะ support คุณเต็มที่เลย 3 เดือนสุดท้ายของปีเนี่ย ปูว่าถ้าคุณมีปัญหาอะไรที่ไม่สบายใจลองปรึกษาเขาดูนะคะเขาก็พร้อมให้เขาก็จะอยู่ตรงนั้นแหละ แล้วก็ร่วมแก้ปัญหาไปกับคุณ มีปัญหาเรื่องเงินปรึกษาเขาได้ มีปัญหาเรื่องงานปรึกษาเขาได้ เขาได้ Emperor เขาเป็นคนเก่งนะคะ เขาเป็นคนเก่ง เขาเป็นคนที่มีภาวะความเป็นผู้นำสูง ฉลาดมองการไกล มีประสบการณ์ชีวิตเยอะนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เข้าอกเข้าใจสถานการณ์โดยรวมได้ดี เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าคุณมีปัญหาอะไรเนี่ยไพ่บอกว่าอยากให้คุยกับเขานะคะ แล้วเขาก็จะยังอยู่ตรงนั้น ยังมีความเป็นแบบได้ไพ่สีไม้เท้าเข้ามาเนาะ มันก็ยังมีความแบบ กลับมาเป็นครอบครัว มีความมั่นคง มันก็จะแน่นแฟ้นกันขึ้นนะคะ ทีนี้ไพ่บอกว่า เวลาคุยกับคนคนนี้ ไพ่ก็ขึ้นมา เตือนนิดนึงเนาะ เพราะด้วยความที่เขาเป็นคนแบบแข็งแรง เขาเป็นคนแข็ง <laughs> แข็งแรงว่างั้น เขาเป็นคนแข็งนะคะ เป็นคนตรงไปตรงมา แล้วมีคนที่มีทิฐิอีโก้สูงเนี่ย ปูอยากให้เวลาที่คุยกับเขาเนี่ย พูดด้วยการประนีประนอมนะคะ พูดด้วยลักษณะของการที่แบบ เอาน้ำเย็นลูบเข้าไว้นะคะ เพราะว่าเขาก็มีโอกาสที่จะแบบ ผิดใจกันด้วยเรื่องของคำพูดเล็กๆได้ เพราะว่าเขาก็เป็นคนใจร้อนคนหนึ่งนะคะ ถ้าใครมีปัญหากันนะปูว่าเคลียร์กันได้ ใช่ แต่ว่าไพ่มันก็ไม่ได้ขึ้นว่ามีปัญหานะ แต่ว่ามันน่าจะมีเรื่องของการน้อยอกน้อยใจการห่างเหินกันในช่วงเวลาหนึ่งในช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นเอง ลิ้นปูพัน ลิ้นปูพันกันจริงเลย ดูดิ นะคะ ไพ่ Oracle เข้ามาบอกว่า Express your love Engagement New Love จริงๆด้วยนะคะ หลายๆคนก็คือแบบยุ่งแต่กับงานเนาะ ยุ่งแต่กับปัญหาเรื่องของตัวเองมาเลยทำให้เราแบบ ไม่ได้ แสดงความรักหรือแบบมีโมเมนต์ของความโรแมนติกเกิดขึ้นมากนักนะคะ ไพ่ก็เลยแบบอย่างที่ปูบอกไปเลยว่า ให้เปิดใจคุยกัน มีปัญหาปรึกษากับเขา หรือว่าเราอาจจะเป็นตัวเราเองก็ได้ที่แบบแสดงความรักความโรแมนติกออกมา ความรักมันก็จะแบบชุ่มฉ่ำหวานชื่นขึ้นนะคะ มันก็จะมีโอกาสที่จะพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่ง หลายคนนะคะที่เป็นคนคุยอยู่ หรือว่าเป็นแฟนกันแล้วก็มีโอกาสที่จะพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ พอได้ไพ่ engagement เนาะ ก็คืออาจจะมีคุยกันในเรื่องของการมั่นหมาย การแต่งงานกันเกิดขึ้นนะคะ ก็คือมันจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทางที่มันมั่นคงนะคะ ได้ไพ่ New Love เข้ามา ปูว่า มันจะแปลว่ามันก็ มีคนใหม่ๆเข้าผ่านเข้ามาให้คุณรู้สึกโรแมนติก ก็ได้ ถ้าคุณอยากเลิกกับแฟนเก่าของคุณ แต่ถ้าในเซนส์ทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ย ปูว่าแค่คุณแสดงความรักกับคนของคุณ คุณก็จะได้แบบความรักนั้นตอบกลับมาค่ะ มันก็แบบชุ่มฉ่ำอ่ะ มันก็เขาเรียกอะไรนะ มันก็จะมีความแบบตื่นเต้น มีความเร้าใจ มีการที่แบบกลับมาเข้าอกเข้าใจกันดี เหมือนมีรักใหม่อีกครั้งหนึ่งอะค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นสรุปสั้นๆสำหรับคนมีคู่ก็คือ ที่ห่างเหินกันไปก่อนหน้านี้ ไม่ว่าจะด้วยภาระการงานหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ย ในช่วง 3 เดือนสุดท้ายเนี่ยค่ะ เราลองแบบเปิดใจคุยกันกับเขาตรงๆนะคะ เราต้องการความช่วยเหลือจากเขา เราต้องการให้เขาปรับตรงไหน เราต้องการอะไร เนี่ย เขาก็ยินดีที่จะรับฟังนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะ ยืนอยู่ข้างเคียงข้างเรา เราก็พร้อมให้ความช่วยเหลือเรา ขอแค่เราเอ่ยปาก ขอแค่เราแบบแสดงอารมณ์ แสดงแบบความต้องการอะไรออกมาบ้างนะคะ เพราะว่าเขาก็จะเป็นแบบผู้ชายเนาะ หรือว่าเขาอาจจะเป็นผู้หญิงที่แบบว่า ตีความไม่เก่ง หรือไม่ได้เป็นคนละเอียดพออะค่ะ เพราะฉะนั้นก็ขอแค่เราแบบแสดงความรู้สึกตรงนั้นมานะคะ แล้วมันก็จะมีการที่แบบความสัมพันธ์มันก็จะกลับมาหวานชื่นอีกครั้งหนึ่ง มีการพัฒนาความสัมพันธ์ไปในอีกขั้นหนึ่งนะคะ ก็สำหรับชาวราศีสิงห์ก็มีแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ